เอาล่ะพวกเรากลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันแต่งตัวสุดฮอตฮิตวู้ฮู้
โอ้
ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ฉันจะจิกจนกว่าฉันจะได้ชัยชนะมาครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกอันดับไม่ติดเลยนะเอ้ยเอ้ยแล้วนั่นอะไรนะ
จะแอน
เฮ้ย
ฉันบอกเลยนะว่าตอนนี้ฉันเป็นนางแบบมืออาชีพ
ฮะ เฮ้ยแล้วเธอเป็นนางเงือกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยเธอเธอไปยังไงมาฮือ
โอ้โห
พอดีว่าฉันไปเดินแบบใต้มหาสมุทรน่ะแล้วอยู่ดีๆเหงือกก็โผล่แล้วก็มีหางแบบเนี้ยแหละ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โ
เงือกเลยนะ
ไม่ไม่ไม่จะบอกว่าจุ๊บแจงนี่
ห
in trend มากเลย
สุดยอดอ่ะ
ทำไมเหรอครับผม
ก็ปลาหมอคางดำไงคือเป็นได้ด้วยโอ้
เอ้า
อ๋อเออใช่นี่แต่งตัวโซนแบบปลาปลาหมอคางดำแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาปะเนี่ย
โห
หมอคางดำอะไรจะสวยขนาดนี้ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้มแมวด้วย
เอาล่ะและ mission ของเราคือ My
My Idol
เอา
Idol
อุ้
ว้า
แล้ว
เฮ้ย My Idol
ยเราจะเป็นไอดอลในรูปแบบไหนกันดีนะ
ว นั่นน่ะสิใครคือไอดอลของฉันล่ะนะ
ไอดอลเหรอ
My Idol
ฉันขอคิดดูก่อนว่าอืมไอดอลของฉันเนี่ยจะต้องมีผิวสี สีปกติ
โอ้
ไม่ได้นะ
อ่า
My Idol แบบนี้
เป็นแบบชาวเอเชียนิดนึง
อืม
ฉันได้ไอดอลของฉันละ
ใคร
เอามาแล้ว
อ่าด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 าไม่บอกโอ้โหบอกไม่ได้หรอกช่างทำเล็บนี่เฮ้ยเดี๋ยวช่างทำเล็บคนก่อนไม่ได้ชื่อลีน่านี่ทำไมทำไมนางเปลี่ยนผมด้วยเนี่ยปกตินางเกล้าผมนะ
เหรอ
เอ้ย ไม่ใช่คนนี้
ทำทำไปเถอะนะคะ
A few moments later.
เย
ไอดอลขอ้งฉัน
แฟชั่นบิกิน เฮ้ย นี่เขา
ใคร
มา
ใครอีมิ
วะนะ
ถึงคนแร
อีมิเนมเหรอ
ก
โหอิมิเนม
เฮ้ยฉันคือ Eminem
อืมเย
yeah เอาไป่สี่คะแนนสี่คะแนน yeah โอ้โห
มีแอน แอนมีแอนมีแอน
เมื่อกี้เมื่อกี้
แอน
แอระแนง
ตอนเขาชู
ลอ
วงแขนอ่ะจักรแลเขาเสื้อ่ขาดนะคุณเห็นกันหรือเปล่า
นี บอกเลยนะว่าแบบเป็นแบบแนวแบบ slim slim นิดนึง
เอ อ ต่อไปให้สล็อตนี่
คนต่อไป
เฮ้ยใครอ่ะ
ไอดอลนี่ใครอ่ะ
ไอดอลคือใคร
เอาละครับผม
วัน
ชิน
ใคร
พันแมนเหรอ
ไอดอลของฉันคือชินจังและปลอกแขนของฉันคือขนชิโร่
จัง
โอ้โห
เอาไปสี่เอา
นั่นไง
ทำร้ายหมาให้ดาว
ไปสี่
เฮ้
เดียวทำร้ายหมา
เอาไป คุณคุณเอาขนหมามาทำอย่างนี้ผมสงสารชิโร่ผม
เออ
ผมให้
ไม่
หมา
สี่ผม
ได้เลยนะ
จิโร่
ให้สี่
จิโร่ปลอมคนจิโร่ปลอม
อย่าอย่าอย่า
การโหวตเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่คนต่อไปจูบี้เฮ้ย
สวัสดีค่ะ เพื่อนสาว
นี่
เฮ้ย
ดิฉัน
มัน
โอเคมิกุค่ะอายาฮุ
โอ้ยเอาไปห้าคะแนนห้า
ย
มิกูมิกูเหรอ
เออมิกูอ่ะไปห้าเออ
คะแนนมิโก้มิโก้โอ้
อ่า
โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ให้คะแนนคะแนน
ถุงเท้าขาดนะ
อันนี้เล่นบ่อยนะเนี่ยนี่เล่นบ่อยเกินไปปะเนี่ย
ธรรมดา
และคนต่อไปนะครับการแข่งขันครั้งที่สุด
เออมันดูแบบบ่อยๆวะ เฮ้ยตัวอะไรกันเลย
ใครอ่ะ
พึ่งเหรอ
ผู้ชายเป็นแมนเตะบอลนะฮะ
ไม่ไม่ไม่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
แล้วมัน
ไอดอลคือใครไอดอลคือคุณใคร
มันคือผึ้งมันคือผึ้งไม่ใช่เหรอเออแล้วไอดอลคือใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้เลือกใครเป็นไอดอลเดีย
โอ้ไม่ไม่ไม่ตรง
โอเคถ้าอย่างนั้นคุณเอาไปหนึ่งคะแนนพอพอ
เอาไปดาวเดียวพอ
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่
เอาไปดาวเดียวเอาไปดาวเดียวโหไม่
ยเศร้าเลยเศร้าเลย
ไม่ตรงคอนเซปต์
ได้เลยไม่ได้เลย อันนี้ไม่โอเคนะคะผมไม่ตรงตามธีม
ไม่ตรงคอนเซปต์นะ
ไอดอลผมยังวะ
นะ
แล้วทำไมไอดอลคือใครวะ
นางฟ้าฟันน้ำนม
อันนี้อันนี้ไอดอลอะไรอันนี้คือ
นางฟ้าฟันน้ำนมไงของของกินเต็มมือไม่เห็นเหรอ
ของเราครับน้ำนม
นางฟ้าฟันฟันน้ำหน
โย
เอาไปสองคะแนนเอาไปสองคะแนน
ก็ที่มันทำน้ำนม
โย
ถึงแม้ว่าจะโยกอาให้คะแนนอีกเพิ่มอีกคะแนนหนึ่งเพราะโยกเป้า
อ่ะ
โย
ผมว่าคุณไม่ได้เลยคุณคุณไอดอลได้แบบแย่มาก
ได้อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวคุณดูผมไอดอลของผมเนี่ย
เฮ้ย
นี่คือแป้ง zbing ตอนไปตีแบดนะครับทุกคน
ไม่ใช่
เหมือนป่ะล่ะ
เออเหมือนเหมือน
ไม่ใช่แล้ว
เหมือน
เหมือน
อันนี้นัก
มากดูเลย
อยู่
บอลชาวบราซิลเนี่ย
เนี่ยแล้วเขาเขาเขาแต่งตัวอย่างนี้ทุกคนแล้วเขาไม่ตีแบดเขาถ่ายรูปอย่างเดียวเนี่ย
ใช่เป็นพิมพ์ซีแบท
เฮ้ย
ให้คะแนน
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ห้าคะแนน
ได้อยู่
เฮ้ย
โถ่เอ๊ย
ว่าเกินว่าเกินและผู้ชนะนั่นก็คือ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ว้าย ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ซีบิงที่ไม่ตีแบด
นางฟ้าปัดน้ำนมแก
ขอโทษนะ ชินจังอะ ชินจังอยู่อันดับเกือบสุดท้าย
<laughs> ก็เธอมันแบบ
ไม่ดีตรงไหน
คาแรกเตอร์เธอ
ไม่เหมือน
นางฟ้าปัด
มันยังไม่โดดเด่น
ตรงไหนเอาปากกามา
น้ำนมแก
ไงล่ะ
วง ขอโทษไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงก่อน
ไม่คุณน่ะทำร้ายจิตใจคนรักสัตว์เลี้ยง
เออ เอาคนชิโร่
เออ
เฮ้ยอ๋อ
มา
จริง
เพราะขนชิโร่นี่เองอะ โถ่เอ
ถูกต้อง
๊ยก็ชิโร่มันเป็นช่วงผลัดขนพอดีฉันก็เลยโกยโกยโกยมาใส่ข้อมือไง
ในฐานะที่ฉันเป็นนางฟ้าฉัน
โอ้โห
เซ็งเซ็ง
จะเสกให้ฟันผุ
เศร้าล่ะ
เอ๊แต่ฉันบอกเลยนะว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นอะไรแปลกๆตรงช่างทำเล็บอะดูเขาพูดแบบเมินเฉยไม่บริการเหมือนก่อนหน้านั้นเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้า
ที่เราเล่นกันอะจำได้เปล่า
ทำไมอ่ะ
เขาอาจจะไม่ใช่ช่าง ช่างทำเล็บคนเดิมก็ได้นะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมเลย เพราะว่า
เฮ้ย
เขาไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเขาปล่อยผมยาวแล้วผมเขาก็แตกปลายด้วยอะเขาชื่อลีน่าแต่จริงๆอะคนเก่าเขาชื่อว่าลาน่า
คนเดิมรู้สึกจะชื่ออะไรนะ อะไร เดี๋ยว ใช่ แล้วลาน่าตัวนี้หายไปไหนอะ
แล้วลาน่าไปไหน
ตรงหน้าต่างตรงเนี้ย
ใช่ ก่อนหน้านั้นน่ะจำได้ไหมที่เราเดินแบบกันน่ะมันมีช่วงที่แบบว่าเป็น summer แล้วมันมีหัวของลาน่าเนี่ยอยู่ตามมุมต่างๆของฉากด้วยแต่ตอนนี้หายไปหมดแล้วอะ
อ๋อ ก็ว่าเห็นใครแอบ
ใช่
ใช่
มองเราอยู่ตอนนั้นนะตอนนั้น
และ mission ต่อไปของเราก็
โอ้ย
เอ้ย
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือโจร
โห ฉันจะเป็นโจรฉันบอกไปเลย
เราเลือกที่เป็นโจรเลยนะครับผม
ฉันบอกเลยว่าฉันจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสาวสุดเซ็กซี่
A few moments later.
พอดีเป๊ะ
ไม่ทัน
อ้อ
นี่ตำรวจ
และตอนนี้คนแรกที่มา
โอ้ ตำรวจ
ตำรวจเน็กไทแดง
เอาละค่ะ
<chuckles>
ตำรวจอะไรอ่ะ
หยุดนะนี่คือการปล้น
ไอ้
หยุดนะนี่คือการจี้
เดี๋ยวก่อนตำรวจไม่ใช่เหรอ
คุณตำรวจหรือโจร
ฉันกำลังจะเอาปืนออกมานะจ๊ะฉันจะเอาปืนออกมา
นี่ตำรวจหรือโจร นี่ตำรวจหรือโจร
ฉันให้สองดาวที่รองเท้า
เออ
รองเท้าสวย รองเท้าสวย โอเค
อ๋
เอ้ย
อืม
อ
หน้าหน้า
แน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้ว
หน้าตาเขาดูเวียง
อันนี้
คน
เวียง
อะไรอะ
เป็นโจรฮะ
ต่อไป
เนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ดูกระเป๋าผมเอามาของมาขนของไง
โจรสาวจากบางลำพู
อันนี้น่าจะเป็นโจรนะ
นี่คืออะไรเนี่ยเอเลี่ยนจากต่างดาวเหรอ
ปวดฉี่เหรอ
โจร
หรือไง
นี่คือพี่ไม้ปวดฉี่เหรอหรืออะไร
โจร
ไม่แต่ว่าดูดูจากทรงแล้วเขาเป็นโจรแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม
จริง
เต็ม
เขาขโมยกระเป๋าพัดและอื่นๆคือเขาเอามาทั้ง
กระเป๋าเยอะเลย ใช่
โอ้โห
ร้านเลย อันนี้ของ
เป็น
โอ้
จริงนะคะผม
โจรหลากสี
ขอโทษนะคะ
คนต่อไปเฮ้ย
อาย
เมื่อกี้แอบเห็นโจร
จูบี้สวยอะ
า
แถวนี้ใช่ไหมคะ หยุดแล้วย
เฮ้ยเอาไปห้าคะแนนเอาไปห้าคะแนน
มีความสวย
โอ้โหนี่
โอ้โหแอน
เชื่อแล้วว่าเล่นเยอะจริง
แอนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยมีมีท่ารัด
โดนจับแน่
เฮ้ยเฮ้ย
คอมีท่ารัดคอ
อืม
เอ้ยเอ้ยเกามีท่าเกา
เฮ้ย เขาเขาแต่งเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนมาก
เกาอะ เออเหมือนอยู่นะ
เออเหมือน
อ้าว
แอร์โฮสเตสอะไรโอ้โฮมีดาวด้วยเหอะ
แอร์โฮสเตสเหมือนกันนะจริงๆน่าจะให้สี่คะแนนพอเฮ้ย EVA gamer นี่มัน
นี่อะไรเนี่ย จี ทีเอจัง
จี ที เอ
จี ที เอ
ซี เจ ซี เจ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้
เฮ้ยผม
ได้คนนี้ได้
here we go again
ผมเป็นโจรครับผมเป็นโจร
ผมให้ห้าดาวเลย
เออ
มีท่าหน่อยไหมมีท่าหน่อยไหมซีเจ
ให้เลยให้เลย
Here we go again ไม่ใช่
เอ้ย ท่าไม่ได้เลยซีเจเอาไปเอาไปสี่คะแนน
เก๋มาก
โอ้โห
กด
ไหนถ้าไม่ได้
ท่าดูไม่
กดผิดโหกด
ทำเลย
ดูไม่ได้เลยอ่ะท่าดูอ่อนมาก
ผิดท่า
อะไรอ่ะ
พี่โมนี่คุณคุณคืออะไรครับเนี่ยคุณคืออะไร
ขโมยชัด ของเยอะของเยอะ
ไม่คือคือผมอ่ะเล่นมุกนี้ก่อนไม้ไม้มันมาเรียนแบบที่หลังแล้วมันออก
โอ
อ๋อ
ก่อน
ทำ
้
แล้วผมถือกระเป๋า
คนขโมยเหรอคนขโมยของเหรอ
นี่ครั้ง
โอ้ผม
เลียนแบบคน
คือ
ขโมย
ขโมยของนะคะอันนี้ใครใครโชว์ก่อนถือว่าไม่ได้เลียนแบบนะพี่ไม้โชว์ก่อนคือไม่ได้เลียนแบบนะธีมต่อไป
ทุกอย่างคือทุกอย่างเลยอ่ะ
มาจ้า
ธีมอะไรอะธีมอะไรอะ
Dangerous Woman เหรอ
ธีมอะไรอะ Dangerous Woman
อ๋อ
เฟมไม่เฟสเปเทล
โอ้ย
Femme Fatales คืออะไรอะ
คืออะไร
เขาเรียกว่าผู้หญิงอันตราย
โอ
เฮ้ยแม่สาวอันตราย
้
ผู้หญิงอันตราย
อ่ะ
โอเคฉันจะเป็นผู้หญิงอันตราย
เอาแต่งตัวเป็นจุ๊บแจงดีกว่า
อ้าว
มีฟันเหล็กไหม
หวานมากฉันอันตรายตรงไหนคะ
มีคนมีคนแอนเปลี่ยนชุด พี่ไม้เธอเกินนะเกินไปเกินไป
นะ อะไรเหรอ ฉันจะเป็นผู้หญิงอันตราย
ผู้หญิงที่อันตรายที่สุดในตอนนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก
จุ๊บแจง
จุ๊บแจง
อะไร มันไม่มีแฟนเหล็กให้เธอหรอกนะ
เฮ
แม่สาวอันตราย
้ผู้หญิงที่อันตรายคนนี้เป็นของคุณนะจ๊ะ เอาล่ะเริ่มจากเลือกสีผมซะก่อนโอ้ ฉันอยากได้ทรงผมทรง twin tail อ่ะมีไหม twin tail
อืม
มีแบบเป็นเปียด้วย
โอ๊ยฉันอันนี้ก็ได้ twin tail แบบนี้เอ้ยน่ารักอ่ะสวย ทุกคนแต่งกันถึงไหนแล้วจ้าฉันเหลืออีกสามสิบนาทีนะ
ไม่บอก
วินาทีค่ะ
อ่ะวิเหรอ
วิค่ะ
ถ้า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 ถามจริง
ไปแล้วจ้าฉันเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วฉันก็บอกเลยว่ารอบนี้ฉันชนะแน่นอนเพราะว่าฉัน
อืม
ไม่มีทางไม่มีทางคนที่อันตรายเดี๋ยวจะต้องถืออาวุธ
คือผู้หญิงอันตรายตัวจริง
มี
ซึ่งอาวุธเนี่ยอยู่ในมือฉันเรียบร้อยแล้ว
คืออะไรอ่ะมีอาวุธด้วยเหรอ
โจ๊ะ
ดูฉันละกัน
เฮ้
เฮ้ย
ยคนแร
ฮาร์เลควีนเหรอจะทำฮา
เอ้ย
ก
ร์เลควีนเหรอ
แคทเทอร์นะคะ
ไม่ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ฮาร์รี่ควีนมาแล้วเลยค่ะเด้ง
ถือว่า
เออฉันชอบ
เด้ง
ถือ
ฉันชอบ
เด้งเด้ง
ไม้แบตเหรอ
ฉันชอบอันตรายอยู่
เด้งเด้งเด้งอ้าวว้าว
โอ้ยเสื้อเสื้อเขาเหมือนในนี่อะโปรแกรมโปรแกรมเล่นเพลงสมัยก่อนน่ะ
โปรแกรมอะไร
เออไม่ค่อยอันตราย
สีสีแบบนั้นน่ะวินแอมวินแอม
คนต่อไป
โอ้โอ้นี่อะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ ย
นี่นี่นี่
อืม
ผู้หญิงที่อันตรายคนนี้
ไงอันตรายเวอร์
ว่า
อันตรายอันตรายต่อ
อันตรายจากอะไร
พี่ไม้เหมือนคนบ้าถ้ามีธีมคนบ้าแจงให้เลย
สายตาเหรอ ไม่อันนี้คืออันตรายต่อสายตาแล้วเพราะมันสะท้อนแสงทุกอย่างเลยอะ
แสบตาไงอันตรายต่อตา
ใช่ มีโรคกินเธอหาย
เวอร์มากเวอร์มาก ต่อไปครับเอ้ย
จุ๊บแจงเฮ้ย
สวัสดีค่ะฉันคือลาน่าคนทำเล็บคนเก่านั่นเองค่
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ะ
เฮ้ย
ใช่หรอ
นี่ไปอยู่ไหนมา
จริงคนทำเล็บคนเก่าหน้าตาแบบนี้เลยแต่ทำไมเลือดแบบนี้อ่ะมีเลือดด้วยเห
อยู่ไหนมา
เฮ้ยมีเลือดได้ไงอ่ะ
รอ
ฉันตายแล้วค่ะ
อุ้ยน่ากลัว เอาล่ะลาน่าไปแล้วตอนนี้
เฮ้ย
EVA GAMER
สายลับเหรอ
อันตรายยังไงอะ
มาเฟียมาเฟียฮะ
อ๋อ
โอ
มาเฟีย
้ ให้ครึ่งดาวพอ
เอาไปเลยสี่คะแนนสี่คะแนนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
มาเฟียสาวครับพร้อมที่จะควักไส้ทุกคนออกมาแล้วก็เอามาดม
ควักใส่ ควักใส่มาดม
มาดมเหรอ
ครับว่าคุณนี่อะไรอ่ะ
พี่ชาโม คุณยังไง
อันอันตรายป่ะหน้าร้อนใส่เสื้อกันหนาวใส่หูฟังแล้วก็มีผ้าปิดตาแถมผมยาวมาก
นะ ค่ะหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนผมบอกเลย
หนึ่งคะแนน
ๆโอ้ยมันอันตรายเนี่ยคุณดูผมดิเกี่ยวอะไรไปทั่วเลย
ว่าอันนี้อันนี้เป็นอันตรายแบบ
โอ้
พี่โม
โอ้
เดินไป
พยายามแล้วอะ
ย
อันตราย
ไม่ได้
เสียเวลา
ดูมีท่าด้วย
เลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ด้าวองเหรอ
คนต่อไปเฮ้ย
ไอ้ด้าวองไอ้ด้าวอง
เอ้ย Resident Evil เหรอ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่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 อันตราย
ไม่อันตรายอ่ะ
ฉันว่าอันตรายอยู่นะเพราะว่าเธอแบบเธอยิงซอมบี้แม่นไง
<chuckles>
ขอท่าหน่อย
อาจจะยิงเราก็ได้เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีเอด้าวอง
อ๋อเขาเขาพิมพ์มาแค่เอด้าอ๋อเอด้าอ๋อ
ฉันน่ะ
ตกใจขา
เป็นคนที่อันตรายค่ะอันตรายต่อสามีของคุณนะคะโอ้บันนี่
โอ
อุ๊ย
้
สาวบันนี่สาว
แรง
อือฉันว่าคนนี้น่าจะเป็นแบบว่า
ร้องเพลงเก่งเหรอ
ฉันชอบธีม
สาวเซ็กซี่สาวเซ็กซี่ในบาร์บานี่นะคะผม
ฉันชอบคำว่าอันตรายต่อสามีของคุณ
แน่ <laughs> นอน
<laughs>
ซาริ
และคนสุดท้ายนะครับ
เอด้าวองคนปะเนี่ย
น้องโอฮันนา คนนี้คือใครครับเนี่ยเขาคือใครเขาคือเอลดาวองเหรอ
เอด้าอีกแล้วอ่ะ เอด้าอีกแล้วแต่สีไม่อืม
อาจจะใช่นะ
เราให้คะแนนคนแรกไปแล้วว่าดีโถ
เวอร์ชันรีเมค
ฉันว่าคนนี้คนนี้สีไม่ได้คนแรกจะแบบสีเสื้อเขาจะสดใสกว่า
ครับ
อันนี้อันนี้เวอร์ชันรีเมครี
เออ
อ่าเขาจะดูเหมือนแบบค่อนข้างโอเคกว่าและคนที่ชนะ
เมค
ถือว่าไม่ได้ถือว่าไม่ได้
นั่นก็คือ
โอ้โหเอด้าวองอะ
เฮ้
โอ้โ
อุ้ยได้วองอ่ะ
ย
ห
อะไรอะ แล้วลาน่าฉันมันไม่ ไม่สวยตรงไหนถามหน่อย
เออ
เอาจริงๆนะลาน่าของเธออะถามว่ามันสวยไหมมันก็มันก็ดีมันก็สมจริงดีแต่ เธอเหมือนเอ่อไปบวชชีน่ะ
ใครไม่รู้
อะไรก็นางใส่ชุดนี้อะ
แปด
ถ้าทำแล้วมันใส่ชุดนี้อะ
ไหนไหน
เธอดูไม่มีสีสันสวยงามดูไม่อันตรายเท่าไหร่เลยกันนะ
มันคือยูนิฟอร์มนะคะเนี่ย
อันตราย
เฮ้ยแต่เอาตรงๆนะฉันว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นลาน่าที่จุ๊บแจงเนี่ยแต่งตัวมาแล้วฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยความลับของเธอมันมีอะไรบ้าง
มีอะไรอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ฉันได้อ่านคอมเมนต์จากน้องๆหลายคนมากๆนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยช่างทำเล็บได้เปลี่ยนไปแล้วเป็นลีน่าและลาน่าก็อยู่แถวๆที่เดิมที่เขาอยู่นั่นแหละ
ฮะ ตรงไหน
เราจะ
เป็นผีเหรอ?
ตรงไหนที่เดิมตรงไหน
แกะรอยตามหาเขากันมาซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยบอกฉันมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการสมัครช่างทำเล็บมาแต่ดูเหมือนว่าช่างทำเล็บคนใหม่จะมาแล้วซึ่งคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนเดียวกับที่แบบสร้างเกมนี้หรือเปล่าลีน่าเนี่ยฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะอืม
อืม
อืมแล้ว
แล้วจุ๊บแจงเธอไปยืนอยู่ข้างหลังเขาเหมือนเธอจะมาทวงตำแหน่งเหรอเธอจะมาทวงตำแหน่ง
ลาน่า
มันคือโต๊ะของฉัน
ช่างทำเล็บคนเก่าคืนอย่างนั้นเหรอ
เอาคืนมานะยะ
เอาคืนมา
เธอทีนะล่ะนะฉันอยู่ที่นี่นานแล้วล่ะและฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
ฉันจะฆ่าแก
เธอไปอยู่ในที่ของเธอไปชะโอ้โห
ฉันจะฆ่าแก นี่มันที่ของฉัน หยุมหยุม
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ของฉันด้วย
มียุ้มหัวด้วย
เฮ้ยเอาจริงๆนะพี่ไม้น่ากลัวกว่าเยอะ
<chuckles>
นี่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 เขาบอกมันอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยจะมีรอยรองเท้าอยู่นะทุกคนแล้วก็มีรอยแบบว่าเหมือนเป็นขวดเล็บแตกเห็นปะขวดที่ทาเล็บอ่ะมันแตก
เพราะอันตราย ไหน เออมันหล่นนะ ใช่
เฮ้ยมัน
อยู่
โอ้เพียบเลยอะ
เออแตกเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ เราลองเข้าไปข้างในกันอะ
เอาไง
อุ้ย
อุ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 มันมีบันไดขึ้นด้วยซึ่งด้านในนี้เฮ้ยนี่ไง
เข้ามาได้ไงอะ
<gasps>
จุ๊บแจงเหมือนเธอเลย
คู่แฝดของฉัน
ฉันฉัน
โอ้ไม่
ฉันโดนจับขังมาอยู่ที่นี่ได้โปรดช่วยฉันด้วยโอ้ยหน้าตาของเธอดูน่าสงสารมากเลยในนี้เนี่ยมีข้อความบางอย่างเขียนไว้เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเธออยู่ที่ไหนนี่แล้วเขาบอกว่าชื่อของเธอเหมือนกับฉันแต่มันต่างออกไป
อุ้ย
ฮะ
มันหมายความว่ายังไงอะหรือว่า
อย่าบอกนะว่าอันนี้คือตัวปลอมเหรอ?
มีคนแฝงตัวเป็นตัวเธอนี่นี่เธอตัวจริงปะเนี่ยฉันตัวจริง
ฉันตัวจริง ฉันต่างหาก
ฉันเธอเป็นตัวจริงนะแต่ฉันไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างบนคือใครคนที่อยู่ข้างบนหายไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือมันมีคนมาแทนเธอแล้วอะ
อืม มีคน
มีอะไร
แล้วเรา
มาสมัครงาน
ที่เป็น
จะรู้ได้ไงว่า
แทนนะ
เอ่อข้อความสำคัญอีกไหมนี่นี่นี่ตรงนี้มีคำว่า news นั่นก็คือเล็บฉันคิดว่านะหลักฐานทั้งหมดเนี่ยน่าจะค่อยๆกระจายออกไปเรื่อยๆนี่เขาบอกว่า
เธอคือตัวจริง อืม
she will be gone
ไม่ แต่เอาจริง ๆ นะ ฉัน ฉันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีว่าคนนี้คือตัวจริงอะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครตัวจริงใครตัวปลอม
แม่ง ข้างบนกรงมันมีลานหน้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองเนี่ยมันเขียนอยู่
ก็นั่นน่ะดิ จริงๆอ่ะฉันจะบอกว่ามันมีหลักฐานหลายๆอย่างในนี้นะไม่ว่าจะเป็นนี่ดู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 เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะอาวุธเหรอแล้วก็มีชุดด้วยเฮ้ยฉันสามารถฉันสามารถกดชุดได้อะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยฉันฉันกดชุดได้ทุกคน
แต่มันใส่ไม่ได้อะทำไมอะมันขึ้นอะไรเอยอะ
เออใส่ไม่ได้อ่ะ
เออนั่นน่ะดิเฮ้ยตรงนี้อะมันมีข้อความด้วยนี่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 มีบันทึกแปลกๆอะพี่โม่มาดูดิ
ตัวเลขก็มีอะไรเนี่ย
แล้วก็มีเออเป็นตัวอักษรอะไรไม่รู้
เออ เออเขาบอกว่า
คุณได้ยินฉันไหม
ได้ยินฉันไหมเนี่ยบันทึกทุกอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้ยอะไรวะ
ฉันสาบานได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงได้โปรดเชื่อฉัน
ใช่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 แล้วลงท้ายชื่อว่า L L นี่อาจจะหมายถึง
เอลน่าจะเป็นลาน่าปะนาน่า
ลาน่า แนๆ
เอ่อ
ใช่แต่ฉันคิดว่า
เราไปตามหาลาน่าตัวจริงไหม?
ตัวที่เป็นตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นรหัสข้างหลังเอ่อโปรไฟล์ Roblox ไหมอะมันฉันจำได้ว่าฉันเคยก๊อปปี้รหัสโปรไฟล์ของฉันให้พวกเธออะแล้วมันเป็นรหัสตัวเลขแบบนี้จริงๆนะ
เออ เฮ้ยลองลองไปหาดูดีไหม
เหรอ?
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นตัวเลขอะ
แล้วเขาอยู่ไหนนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อันเนี้ยฉันคิดว่าเธอน่าจะถูกจับตัวไปแล้วแน่นอนอะแล้วตัวตัวนี้ที่พวกเราเห็นอยู่น่าจะเป็นตัวจริง
<gasps> เราไปตามหาเขากันไหมเผื่อเราจะเจออะไรบางอย่างอะหลักฐานชิ้น
โอ้ไม่
ฉันมีบางอย่างอยากให้ทุกคนดู
สำคัญ
อะไรเหรอ ลาน่า เข้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไป เฮ้ย ทุกคน
หืม
นี่ฉันลองเอารหัสตรงหนังสือเนี่ยมาคีย์ดูอะแล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นโปรไฟล์ของลีน่า
ไงครับ
คนที่เป็นช่างทำเล็บคนใหม่อะ
อุ้ย
ฮะ
ฮะ
แล้วเขามีเพื่อนอยู่ ยี่สิบสอง คนด้วย
<gasps>
ดูสิ
เราสามารถดูเพื่อนเขา
โอ้
เอา
ได้ไหมว่าเขาเป็นเพื่อนกับใครบ้างอะเขาเป็น friend กับคนที่ชื่อเซเลน่าเมคโครสด้วยอะ อุ้ยจุ๊บแจงมีจริง
ฮะ
อะไรอ่ะ
เจอลาน่าแล้วเหรอ
ลาน่าดัสนิวมีจริงอะ
อุ้ย
เฮ้ย มีคนติดตามตั้ง สี่ร้อยเค แน่ และที่สำคัญคือทำไมหน้าของเขาถึงมีแบบผ้าปิดตาด้วยอะแสดงว่าเขาต้องโดนทำร้ายแน่เลย เฮ้ย แล้วมีแบบแบบหนึ่งที่ชื่อว่า Forest อะเป็นของลาน่าด้วย ฉันว่าพวกเราควรที่จะเข้าไปข้างในอะนะ
อ่าลองตามไหม
โอเคถ้างั้นเราไปไปช่วยเขาดีกว่าเผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ
เดี๋ยวนะเราเราแค่มาประกวดแฟชั่นตอนนี้เรากลายเป็นโคนันแล้วเหรอ
เออ
ใช่ Oh my god
โอ้
นี่เหรอสิ่งที่ลาน่าอยากให้พวกเราดูอะ ดอกไม้เลือดนี่มันคืออะไรกัน ให้ตายเถอะน่ากลัว
สถานที่แปลก
โอ้
แปลกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ข้างหน้ามันเห็นเงาของลาน่าเปล่านั่นน่ะเขาถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้อะดูดิผมเหมือนกันเลยตรงเนี้ย
ใช่ ฉันว่าเขาน่าจะถือเป็นเอ่อยาทาเล็บ
อุ๊ยมีรูปด้วย
เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีรูปของเขาด้วย เราค่อยๆเดินไปดีกว่านะทุกคน
อุ้ยอันนี้เหมือนมือเหมือน
รู้สึกว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีเงาของลาน่าเต็มไปหมดเลยอะ
อุ้ยเพื่อนมันเหมือนมือ
แล้ว
มัน
เลยอะ
มือที่มันงอกออกมาเนี่ยมันคือเล็บอะ
หลอนนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ไม่รู้
ฉันได้ยินเสียง หน้าจอเขาเขียนว่า trust me ด้วยอะ
เออจะบอกว่าเสียงเมื่อกี้สะพานข้างหลังมันพังทลายเรากลับไม่ได้แล้ว
อ้าว
ถามจริง
โอ้เราต้องไปต่อเพื่อน
ตอนนี้พวกเราเหมือนอยู่ในเอ่อฝันร้ายของลาน่าอย่างแน่นอนนะ ไปเถอะ
มีคำว่าไอ้นี่ด้วยครับ
เฮ้ย
wrath ที่แปลว่าความโกรธ
เพื่อน ตรงนั้นมันมีแท่นอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไร
ฮะ
ไหนหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โพเดียมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ตามมาดิตามมาดินี่มันคืออะไรอะทำไมเธอถึงทำร้ายเราอะ
เฮ้ย
ทุกคนถ้ามันมันทำร้าย
จุ๊บแจงระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันซ่อนในพุ่มหญ้าอยู่
ฉันว่าพวกเราควรจะรีบหนีออกไปจากที่นี่
โอ้ยโอ้ยเอา เอาหัวหลุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันอยู่กันเต็มไปหมดเลยมันอยู่กันเต็มไปหมดเลย
โห
เราต้องขึ้นไปเหยียบแท่นนั้นเราต้องขึ้นไปเหยียบแท่นนั้นสี่คน
แล้วอะไรศูนย์ศูนย์ทับสี่
มาช่วยเหยียบแล้วมาช่วยเหยียบแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วใครก็ได้โอ้ my god เรามาเกือบใจมากเลยจุ๊บแจง
โอเคเหยียบแล้ว
มาเพื่อนเราต้องขึ้นไปเหยียบพร้อมกัน
รูปอยู่ไหน
นี่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นครับศึก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ศึกชิงช่างทำเล็บเหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะฉันคิดว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรอีกแน่และที่สำคัญนะมีช่างทำเสื้อด้วยอ่ะจากที่ฉันเห็นใน
แค่
โอ้
โปรไฟล์อ่ะ
อุ้ย
แค่ธุรกิจทำเล็บนี่ต้องถึงขนาดนี้กันเลยเหรอ
อ้าวความสวยความ
ก็น่าน่ะสิ
ร่างปลอมเลย
งามไง
แหม งานใครก็เงินทองมันก็หายากเนาะ คิดว่ามาทางนี้ปะ
นะนะตามสล็อตไป
ไปนี่ไงนี่ไงรูปอยู่ทางนี้รูปอยู่ทางนี้
ใช่นะถ้ามีรูปก็ใช่
โอเคโอเค
แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นดอกทานตะวันด้วยอ่ะหรือว่าดอกเดซี่
นั่นเด็ก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะชอบก็ได้นะ
ฉันจะถือไฟนะ
วิรูปรูปอยู่หน้ารูปอยู่หน้า
เราจะได้มองเห็นได้ง่ายๆ
มันเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆปะเนี่ย
เฮ้ย ใช่มันมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วที่สำคัญคือข้อความมันขึ้นมาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะ พี่กิตตรงนี้มันทางตันแล้ว
มามาทางนี้ทางตันเหรอแล้วตามพุ่มไม้
ฝั่งนี้ป่ะฝั่งนี้ป่ะ
เอา
นี่ไงนี่ไงตรงนี้มีรูป
โอ้มองไม่เห็นเมื่อกี้
โอเคไป
ไปกันต่ออู้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางผม
ฉันอยากจะหาทางออกให้เร็วอ่ะ
อืม
ฉันไม่รู้ว่าพวกเราจะออกไปได้ไหมแต่ว่า
นี่นี่นี่ทางนี้
ตอนนี้เราไม่เจอพวก doppelganger ก็ถือว่าโอเค
รู้สึกภาพมันเริ่มซ่านะ
จริง อุ้ย ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ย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 พวกนายไปไหนกันหมดแล้วอะ
อ้าว
นายไม่เดินตามรูปมา
ตามรูปไง
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
รอฉันด้วยสิ ฉันก็เดินตามรูปอยู่แต่รูปมัน รูปมันแหวกอะ
อุ้ย
ฉันได้เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงคนกรี๊ด
ยังไง
เหรอ
จริงเหรอ
แล้วก่อนนะใช่ทางนี้เหรอ
จุ๊บแจงฉันว่า doppelganger อ้าว
ใช่ทางนี้เหรอใช่ทางนี้เหรอ
ใช่ทางนี้แหละเราต้องไปเราต้องไปไป
เฮ้ยตลอดไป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 
มามามามันมา
Oh my god
เพื่อนไม่มีบันไดเพื่อนไม่มีบันได
โอ้โห เราเริ่มใหม่
ช่วยด้ว
ทำไมมา
ย
แล้วมาอยู่อะไรตรงนี้
ช่วยด้ว ย
เป็นสิบตัว
จุ๊บแจงอ่ะ
อ้าว
เข้าประตูมา
อุ้ยชนประตูแล้ว
ถึงแม้ว่าเราจะรอดจากที่นี่ได้ แต่ มันไม่ปล่อยเราไว้แน่มีรหัสอะไรไม่รู้สุดๆๆๆๆอะไรเต็มไปหมดเลย พร้อมทั้งบอกว่ายังไง
อุ้ย
เราก็ไม่รอดแน่ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ข้อความ ฉันว่าอันนี้เนี่ยน่าจะแปลเป็นข้อความได้แน่ๆเลยอ่ะมีเสียงกรี๊ดเต็มไปหมดเลยเพื่อน
ลาน่าเต็มไปหมด เออน่ากลัว
หลอนเกิน
ฉันฉันฉัน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้
เออเฮ้ยเพื่อน
ว เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
แล้วกลับไปในเกมแต่งตัว
อ้าว
แล้วชุดนั้นเราใส่ได้ไหม
เฮ้ยฉันได้ชุด
ได้ชุดแล้ว
เย้
วู้ได้ชุดฟรี นี่เพื่อน
เย้ แล้วเราฉันก็ได้ชุดสุดสวยของเจ้ารีน่ามานะบอกเลย
ลาน่าลาน่า
และแล้วฉันก็ได้ชุดสุดสวยของเจ้าลาน่ามาก็ถือว่าได้ไขปริศนาเล็กๆน้อยๆนะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นยังไงและคิดว่าตัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นลาน่าตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยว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 แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาร้องไห้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขา เออมันเขานั่งไงเมื่อกี้ยังยืนอยู่เลย
<laughs> เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าพวกเขามีหลายตัวเหลือเกินฉันสงสารเธอจริงๆนะลาน่าเอาเป็นว่าไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมแต่งตัวกันอีกอาจจะมีปริศนาซ่อนอยู่อีกเยอะแยะมากมายแน่ๆเลยและช่างทำเสื้อเนี่ยคือใครและเขาจะมีบทบาทอะไรกับวันฮาโลวีนหรือว่าเกมที่จะอัปเดตในต่อไปอีกไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บายบ
ย
บ๊ายบาย
าย